วันนี้ก็พาทุกๆท่าน มาเบิ่งวิธีเคี่ยนบั้งไฟน้อยครับ บั้งไฟน้อยหลายๆคน ที่หลายๆคนอาจรู้จัก แต่ว่าหลายๆคนอาจสิบ่รู้จักครับ ไฟน้อยก็เป็น รายได้เสริมอีกทางหนึ่งครับเฮ็ดส่งขาย ตามประเพณีบุญบั้งไฟ หรือว่างานออกพรรษา อุปกรณ์เราก็มี ทางมะพร้าวครับย้อมสีเรียบร้อย มีกาบกล้วย กาบกล้วยแห้ง หาเอานำตามต้นมันตัวนี้หาได้ตามธรรมชาติครับกับทางมะพร้าวนี่ต้องซื้อ อันนี้คือหลอด เคิ่นหลอด ที่ห่อขี้เกียจหรือว่าดินประสิวเพื่อเอามาทำการห่อ แล้วก็มียางครับยางบงน้อย คละสีหลากสีครับ เพื่อความสวยงาม การมาชม ขั้นตอน การเคี่ยนครับ แล้วก็นำนี่ครับ <laughs> มาห่อ แบบนี้ครับ สายยาง แล้วก็ส่งขายเป็นร้อยครับร้อยละห้าสิบบาท เป็นรายได้เสริม จากการวางงานวางเวียกนะครับนะให้หนาหน้าเรียบร้อย นี่ครับ เขียนออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ นี่คือหนึ่งมัด หนึ่งมัดนี่มี ร้อยอันครับ ชมต่อไปครับ ครับกล้วย แสงกับบ่ให้ ฝากช่องน้อยๆฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆนำเนี่ยครับในเด้อครับให้ได้เติบโตนำเพิ่นแหน่ เพิ่งเฮ็ดใหม่ครับ ยังบ่เติบโตนำเพิ่นเลย ไฟน้อยนี่ครับ เป็นสินค้าโอซอฟในโอท็อปในช่วงหนึ่ง เป็นสินค้าขายดีครับขึ้นชื่อจนได้เป็นสินค้าโอท็อปเนี่ย บ่เว้าบ่ทันเก่งบรรยายบ่ทันเป็น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นี่นะครับเด้อ ฝากสนับสนุนช่องน้อยๆนี่นะครับ แสงก็บ่ให้ เอาลองขยับมาฟังนี่ เป็นขั้นตอนเคี่ยนไฟน้อยครับ ขี้ยาหรือว่าขี้เกียจหรือว่าขี้มือนะครับก็ได้ซื้อครับคุมื้อนี้ ลังละพันกว่าบาท วัสดุที่หาได้ก็คือกาบกล้วยครับ ทางมะพร้าวนี่ก็ต้องซื้อครับ ซื้อทุกอย่างแทบทุกอย่างครับ ในจังหวัดอุบลนี่ก็มี เฮ็ดอยู่แค่บ้านนี้บ้านเดียวล่ะครับหม้องอื่นก็บ่มี เฮ็ดดอกบ้านอื่น นี่ครับ จะ คลายางหลากสีเพื่อความสวยงาม คลิปนี้ก็ ได้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ